มาแล้วลูกแล้ว
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนนะจ้า วันนี้เราจะมาอัปเดต อาการของน้องจูเนียร์นะครับ วันนี้
เอ้ยดูค่ะสวัสดีค่ะเอ้ยดูเขาเก่า
ไหน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ไหนดูหน่อย ดูหน่อย
ไหน
มันให้ยังนะ
ให้แม่แม่ดูแก้มฝั่งนี้สินี่ค่ะ เอ้ยดู
หายยัง
อาการวันนี้ก็ยัง
ลิ้นอุ่นจังเลย
แก้มบวมอยู่นะคะแม่แม่แก้มด้านขวาบวมอยู่แต่ก็
ทำไมลิ้นอุ่นจังเลยฮะ ดูลิ้นเลยดิ
คุณหมอสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีหรือเปล่า อาจจะเป็นฝี อาจเป็นฝีคุณหมอก็ให้พ่อควานประคบ ลองประคบน้ำอุ่นประคบน้ำอุ่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทาทิงเจอไว้
ไม่ได้หรอกนี่
เพราะว่าแก้มน้องบวมข้างหนึ่งเนาะแล้วก็คุณหมอได้เจาะเลือด้
อุ ยเลย
ไปตรวจดูแล้วค่ะว่ามีการติดเชื้อไวรัส ในช้างเด็กหรือเปล่าต้องรอผลเลือดตอนเย็นนะคะตอนเย็นนะคะแม่ๆค่ะแต่อาการโดยรวมวันนี้ก็คือน้องยังถ่ายปกติดีอยู่ถ่ายเป็นก้อนปกติลิ้นไม่มีจุดสีม่วงไม่มีจุดเลือดออกยังลิ้นยังเป็นสีชมพูอยู่แต่ก็ยังเล่นได้ยังเล่นได้แต่ก็กินนมแม่ธันวาไม่ค่อยนานเท่าไหร่
พอดู พอดูพอดูก่อน
อาจจะด้วยเจ
พอดูก่อน็เร็ว
บแก้มด้านขวาก็เลยกินนมแบบไม่ค่อยนานเหมือนปกติ ดูค่ะ เมื่อวานคุณหมอเข้ามาดูกลางดึกเลย
โอม โอมมันกูคุยมันกูคุยหาย
เมื่อวานคุณหมอเข้ามาดูแล้วก็ให้ยา
หาย
แก้ปวดให้ยาแก้ปวดไว้กินแล้วก็แก้ลดการอักเสบไว้
ทีนี้หาย โอ้ย
ส่วนผลเลือด ตรวจหาเชื้อไวรัสก็ตอนเย็นจะทราบนะคะแม่ๆค่ะ
โอ้ยเลยเฮ้ยแม่เอ้ย
ตอนนี้ น้องจูก็ยัง ดูค่ะบวมข้างเดียวอยู่ยังบวม
ดู
คุณหมอสงสัยว่าน้องจูเป็นฝีหรือเปล่าแต่ก็
โอ้ยนะ โอ้มันก็ก้อย
ถ่ายอึยังปกติอยู่ค่ะแม่ๆยังปกติ
หาย โอ้มันก็ก้อย
ตอนเช้าพ่อควานก็ประคบน้ำอุ่นประคบน้ำอุ่นทายาทิงเจอไว้เรียบร้อย
มันเป็นยังไงพี่
นี่ค่ะจะรู้ผลตอนเย็นนะคะพ่อแม่ๆค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่แม่
ฮะ อำดานี่ ฮะ โอ้
FC ได้ทราบกัน
เดี๋ยวพอดู
ตอนนี้น้องยังเล่นได้อยู่ยัง ถือว่าไม่ซึมยังเล่นอยู่
ยังโอ
แต่ก็เหมือนจะแบบ ปวดแก้มมั้งปวดแก้มด้วยแหละ นี่ค่ะฝั่งนี้นะคะ ไหนให้แม่ๆดูชิ
ได้ดู
ฝั่งนี้ค่ะ
บุย
ฝั่งนี้ไหมลูก
เป็น
โอ
ใช่ไหม้
ยเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะคุณหมอบอกว่าให้ พ่อจ๋าก็เฝ้าน้องตลอด24ชั่วโมงเลย
โอ้
ดูอาการน้องแต่ว่า สงสัยตอนนี้ถ้าจะง่วงง่วงแล้วเอ่ย นี่คือตื่นตั้งแต่เช้ามาซนแล้วนะคะตื่นแต่เช้า ฝั่งนี้จะปกตินะคะแม่ๆฝั่งนี้นี่คือฝั่งปกติ
นี่สาเหตุที่บวมเนี่ยสาเหตุที่บวมเนี่ย
นี่แหละ
สาเหตุที่บวมอย่างเงี้ยแหละเนี่ย
ผึ้งต่อยเหรอ ผึ้งต่อยเหรอ
ต่อต่อย
โอ้ยนี่ค่ะแน่แน่ยานะ จะมากัดลูกคอยอีกแล้ว นี่ฝั่งนี้คือแก้มฝั่งที่ปกตินะคะบวมแค่ข้างเดียว ลิ้นพ่อควานให้อาปากดูลิ้นตอนเช้าก็ลิ้นยังเป็นสีปกติไม่มีจุดเลือดออกในลิ้นถ่ายยังปกติไม่ยังไม่ถ่ายเหลวนะคะถ่ายยังเป็นปกติ
เอ้ย นั่นตอดมือแล้วตอดมือลูกไปแล้ว
ดูค่ะ
ไปเลย
นี่ค่ะ ผึ้งบ่ลูกผึ้งจะต่อยหนูอีกไม่ได้นะ เนี่ยฝั่งนี้ที่ยังบวมๆอยู่นี่คือพ่อจ๋าประคบน้ำอุ่นให้แล้วนะคะคุณหมอบอกว่าให้ ประคบน้ำอุ่นไว้สัก ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทายาไว้เผื่อน้องเป็นฝีแต่ถ้าเป็นฝีจริงๆก็ต้อง
เอ้ย
ดูอีกทีว่าจะยังไงรอให้ฝีแตกหรือว่ายังไงแต่ตอนนี้คือรอผลเลือดก่อน
เม็ดแล้ว
รอผลเลือดเจาะหาเชื้อไวรัสในช้างเด็กก่อนนะคะตอนเย็นจะรู้ผลนะก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่เป็นห่วง ส่งกำลังใจมาให้น้องจูเนียร์แม่วาก็ ไม่ได้นอนเลยค่ะสังเกตดูเมื่อคืน เฝ้าลูกทั้งคืน <laughs> ขอบตาแม่วาดำหมดแล้วเนี่ย ไหนโอ้ยแม่วาก็ง่วงค่ะแม่แม่คะ
นั่งเฝ้าน้องจูไม่ได้นอนเลยครับพี่พาน
ดูค่ะ โอ้ยห่วงลูกค่ะเมื่อวานแบบ
โอ้ย
น้องจูนอนนานไม่ได้เลยแบบรีบปลุกลูกดมดมจับลูกตลอดเวลาเมื่อวาน ดูคนเจ็บแก้มของเราดูค่ะ ยังดุกดิกดุกดิกได้อยู่ค่ะแม่แม่คะโอ้ย
ยัง
ยัง ดูดู
อะไร คะ อะไรคะ
ดูค่ะดูค่ะ
อะไรคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรคะ
ดู ง่วงน้อยๆรู้ไหมแม่แม่เป็นห่วงพ่อพ่อเป็นห่วงเนี่ยเอ้าท่าอะไรแบงค์ดูท่าอะไร
โอ้ยอะไรนะ ท่าอีเพียง
เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเขาเรียกท่าอะไรอย่างนี้เอ้าโอ้ยหนูยังโอเคอยู่ค่ะ
ท่าสะบัดมือ
หนูยังโอเคอยู่นะคะแม่แม่ค่ะอ่ะออกกำลังกายก่อนถ้างั้นอ่ะกล้ามมือกล้ามตรงแก้มเอา
สะบัดมือ
ดูค่ะ แม่วาเมื่อวานก็แม่วาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ขอบตาหมีแพนด้าแล้วแม่วาเนี่ย เมื่อคืนแบบเป็นห่วงลูกมากคุณหมอมานี่แบบ เป็นห่วงลูก โดยสัญชาตญาณเขาคงรู้แหละค่ะแม่ๆว่าลูกเขาอาจจะเจ็บไม่สบายเขาก็ไม่ยอมนอน จับลูกดมลูกตลอดเวลาเลยเพราะควานก็นอนเฝ้าใกล้ๆกันข้างนอกนี้เลยเมื่อวาน ห่วงมากห่วงอยู่เรื่องเดียว กลัวน้องแบบได้รับเชื้อติดเชื้อ แต่ก็ยังรอผลเลือดอยู่นะคะ ตอนนี้ยังรอผลเลือดอยู่ ตอนเย็นถ้าจะทราบ เดี๋ยวคุณหมอแจ้งมายังไงแม่ควานก็จะอัปเดตให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รู้นะคะ ตอนนี้ยังกินได้ยังกินนมแม่ได้อยู่ยังเล่นได้ แต่ตอนนี้คือยังไม่นอนนะคะ ตื่นแต่เช้าแล้วแหละ ถ้าจะง่วงๆแล้วหรือเปล่า ดูค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คุณหมอสงสัยว่าช่วงนี้น้องฟันเริ่มขึ้นจะชอบแบบ แทะนู่นแทะนี่แทะหญ้าอาจจะโดนเศษหญ้าเศษ อะไรทิ่มกระพุ้งแก้มหรือเปล่า แล้วทำให้เป็นแผลแล้วอาจเป็นฝีเกิดเป็นฝีได้ ดูค่ะ เพราะว่าบวมแค่ข้างเดียว บวมข้างเดียวเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ โอ้ยตรงนี้ค่ะ ดูค่ะ เอ๊ะ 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 เนี่ย ฝั่งนี้คือฝั่งปกตินะคะ จะสังเกตได้เลยว่า <laughs> บวม คุณหมอก็ให้ยาแก้ปวด ให้กิน ยาแก้ปวดไว้ แล้วก็ยาแก้ลดการอักเสบไว้ แล้วก็คุณหมอจะเข้ามาอีกอยู่ค่ะ น่าจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอผลเลือดคุณหมอจะเข้ามาอีก เข้ามาดูอาการอีก แต่ยังโอเคอยู่ค่ะแม่ๆคะยังเล่นได้ยังกินนมได้อยู่ แต่ว่ากินไม่ค่อยนานเหมือนปกติอาจจะด้วยปวดแก้มหรือเปล่า โอ้ค่ะ แม่วาเขาแบบอดหลับอดนอนไปด้วยกันเมื่อวาน เหมือนจะยืนหลับค่ะ สังเกตดูเมื่อเช้าเหมือนนางจะยืนหลับตาพริ้มๆง่วง นี่ค่ะ โอ้ยแม่วาห่วงลูกเหรอ ดูค่ะ โอ้ย นอนดึกไม่ได้นอนเลยแม่วา
นอนน้อยแต่ 100%
เช้ามืดก็ตื่นมายืนหลับ ยืนเอา ยืนหลับเอา สงสัยจะรู้ว่าลูกไม่สบายค่ะแม่ๆ อันนี้มาแทะอะไรอีกเนี่ยฮะ มาแทะอะไรอีก หนูมาแทะอะไรอีก ฮะ เอ๊ะ คนดื้อ เมื่อวานคุณหมอเจาะเลือดพากันแบบ จับกันใหญ่เลย คนไข้งอแงมากค่ะเมื่อวาน คนไข้ซนมาก กว่าจะเจาะเลือดได้เจาะเลือดหลังหูนะคะ หลังใบหู เจาะเอาไปตรวจ นี่ค่ะ ยังเป็นรอยอยู่เลย นี่ค่ะ เนี่ยเจาะเลือดเมื่อวาน กว่าจะยอม กว่าคุณหมอจะหาของมาล่อถูกใจ เล่นเอาซะแบบหมดแรงกันไปตามๆกันเลยค่ะ โอ้ยโอ้ย ดูค่ะ เดินตามพ่อควาน อ่ะแม่วาก็กินก่อน กินเติมพลังก่อน ไหน อุ้ย ดูค่ะ มานอนเร็ว มานอนเร็วมานอนเร็ว นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงแม่ควานก็จะมาอัปเดตให้ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านได้ทราบ ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้น้องจูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ